สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเมนูซุปบักเขือจ้ะกำลังต้มอยู่จ้ะ มื้อนี้เราสิเอาเอ่อเครื่องเทศเนาะเป็นพริกกระเทียมหอมแดงลงมาต้มด้วยกันค่ะพี่น้องแล้วก็สิใส่ปลาทูหนึ่งโตจ้ะ อ่าต้มบักเขือให้มันเปื่อยก่อนเดี๋ยวก็จะเอามาตำจ้ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง ตอนนี้ก็สิตำจ้ะอ่ามะเขือเราแล้วก็เครื่องเทศค่ะ อ่าจะเอามาใส่ครกเลยนะคะ โอเคอย่าไปตามก็ ตำค่ะพี่น้องมาตำ ซุปมะเขือสูตรไอ้ต้มจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ทั้งพริกกระเทียม หอมแดง ปลาทู มะเขือเอาลงมาต้มรวมกันจ้ะ อันบัดอันอันบักพริกเนี่ยเอามาเอามาย่างก็ได้จ้ะ แล้วก็สูตรจ้ะอันนี้สูตรนี้ต้มก็ได้คือกันจ้ะ ก็สิแซ่บอีกแบบนึงจ้ะพี่น้องแล้วก็ง่ายพร้อม ถ้าเสียเอาลงมาต้มเอ่อมาตำจนว่าเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปลาทูด้วยจ้ะพี่น้อง นี่ปลาทูจ้ะ เดี๋ยวเราไปใส่ลงไปน้ำกันเลย ปลาทูปลาทู ปลาทูเขาก็ใส่หนึ่งโตแล้วจ้ะ เหนียวเข้าหากัน พี่น้องตอนนี้ก็สิปรุงจ้า แล้วก็สิใส่ผงชูรสพี่น้องจ้า ผงชูรส พี่น้องจ้าอันนี้คือปลาร้า ปลาร้าที่เขาเอ่อ เอาใส่น้ำร้อน ใช้สำนีสำก่อน แล้วก็สูตรปลาร้าที่เป็นสำเร็จรูป จ้ะ เราจะใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลา จะใส่ผงรสดีนิดนึงค่ะ แต่ยังนิดละหน่อยเดี๋ยวมันจะเค็ม อันบ่พอต้องเอาใส่มาอีก เยอะๆจังนะคะ ตอนนี้ก็สิใส่ผักจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผัก ผักชีกับต้นหอมซอยจ้ะ นี่ก็สิซิมจ้ะพี่น้อง จะซิมจะซิม ซิมกันเด้อ แซ่บบักคักเลยพี่น้องจ้ะ น้องสิตักใส่ ถ้วยเขา เตรียมมาแล้ว จ้ะ มันไปใส่หน้าตักเนาะไปใส่ อืม โอเค ใส่สักก่อน พี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะ ผักอ่ะเตรียมไป ขอบคุณนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ